เรามีข้อมูลแบบนี้นะ ต้องการหาว่าโค้ด E เนี่ย มีจำนวนเท่าไหร่แล้วก็ราคาเท่าไหร่ โดยปกติแล้วเนี่ยเราใช้ VLOOKUP ไปดึงมาไปที่ F2 ตรงนี้นะ กด F4 ล็อกไว้นะครับ คอมมาจากนั้นมาครอบข้อมูลตรงนี้สะพานก็คือโค้ดนะ ดังนั้นโค้ดจะเป็นคอลัมน์ที่ 1 จำนวนจะเป็นคอลัมน์ที่ 2 และราคาเป็นคอลัมน์ที่ 3 ครอบลงไปถึงข้างล่างเลย กด F4 ล็อกไว้นะครับ คอมมา จำนวนคือคอลัมน์ที่ 2 คีย์เลข 2 ลงไป ปิดด้วยคอมมา0กด Enter Copy สูตรนี้ลงไป ไปแก้นะครับ จากเลข 2 ตรงนี้แก้เป็นเลข 3 กด Enter สูตรที่ได้ก็ออกมาเป็นแบบนี้ คราวนี้มาดูโจทย์ด้านล่างนะ มันก็คือโจทย์ข้อเดียวกัน เพียงแต่ว่าสลับจากแนวตั้งไปเป็นแนวนอน ถ้าเราต้องการหาจำนวนของโค้ด E แล้วก็ราคาของโค้ด E เนี่ย ถ้าโดยปกติเราเห็นข้อมูลในลักษณะนี้ เรามักจะใช้ HLOOKUP ไปที่ C15 กด F4 ล็อกไว้ คอมมาจากนั้นมาครอบข้อมูลทั้งหมดนี้ HLOOKUP จะอ่านจากข้างบนลงข้างล่าง โค้ดที่เราไปครอบจะเป็นแถวที่ 1 จำนวนเป็นแถวที่ 2 ตรงนี้กด F4 ล็อกไว้ คอมมา2ปิดด้วยคอมมา0กด Enter จากนั้น Copy ลงไป ราคาจะเป็นแถวที่ 3 ตรงนี้ต้องแก้จากแถวที่ 2 เป็นแถวที่ 3 กด Enter สูตรที่ได้ออกมาเป็นแบบนี้ สิ่งที่ต้องการอธิบายก็คือว่า ถ้าโจทย์เป็นลักษณะนี้นะ เราสามารถใช้ VLOOKUP ได้เลย เราไม่จำเป็นต้องใช้ HLOOKUP เนื่องจากว่า VLOOKUP เราจะคุ้นเคยมากกว่านะครับ ผมย้ายตรงนี้ไปไว้ตรงนี้ก่อนนะ ตรงนี้ลบทิ้งไป ตรงนี้เนี่ยเราใช้ VLOOKUP ได้เหมือนเดิมนะครับ ไปที่ไหน ไปที่ C15 หรือตัว E ตรงนี้ใช่ไหม ไม่ใช่นะครับ เราไปที่จำนวนแทนนะ เนื่องจากเราจะใช้จำนวนกับราคาเป็นสะพาน ดังนั้นจำนวนและราคาตรงนี้ จะเป็นคอลัมน์ที่ 1 แล้วก็ไล่จากซ้ายไปขวา ดังนั้น E จะกลายเป็นคอลัมน์ที่ 6 นะครับ เราใช้ VLOOKUP ไปที่ B16 ตรงนี้ จากนั้นมาครอบข้อมูลทั้งหมดนี้นะ กด F4 ล็อกไว้ คอมมา นับไปเลยนะ โค้ดเป็นคอลัมน์ที่ 1 A เป็น 2 B เป็น 3 C เป็น 4 D เป็น 5 E เป็น 6 คีย์เลข 6 ลงไป ปิดด้วยคอมมา 0 ตามหลักการของ VLOOKUP ง่ายๆ ปกติ จากนั้น Copy ลงไป สูตรที่ได้ก็ออกมาเป็นแบบนี้นะครับ สิ่งที่ต้องการอธิบายก็คือว่าในการเลือกมุมมองหรือว่าเลือกสะพานเนี่ยถ้าเราสามารถเลือกสะพานที่เป็น VLOOKUP ได้ ก็เลือกเป็น VLOOKUP ไปนะ เนื่องจากว่า VLOOKUP เนี่ยเราคุ้นเคยมากกว่าการใช้ HLOOKUP แต่ไม่ได้หมายความว่าการใช้ HLOOKUP ไม่ถูกต้องนะครับ ใช้ HLOOKUP ก็ได้นะครับ วันนี้แมวใหญ่ลาไปก่อน สวัสดีครับ